ท่านเรียกข้ามาวันนี้มีธุระอะไรหรือ
เจ้าก็รู้ว่าข้าต้องทำอะไรในวันนี้
เอ๊ะ ท่านหมายถึงเรื่องปลุกพลังสินะ
ใช่ เจ้าพร้อมหรือยังอ่ะ เจ้าชา
ข้าพร้อมแล้วนะท่าน งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า
เจ้าแน่ใจนะ เจ้าอาจจะเสียแขนอีกข้างหนึ่งไปได้เลยนะเจ้า
ข้าเตรียมใจมาพร้อมแล้วนะท่าน
งั้นเหรอ งั้นเจ้าก็เตรียมตัวเอาเจ้านั่นปักแขนข้าได้เลย
ได้เลยท่าน
เอาเลย เออ เออ อ่า เออ เออ ในที่สุดข้าก็ได้ขึ้นไปเหนือเทพเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ เจ้าชา
ข้าเจ็บปวดนะท่าน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าก็หายดี
มันเหมือนกับกระดูกแหลกไปทั้งตัวเลยนะ
นั่นแหละ เดี๋ยวเจ้าก็น่าจะได้พลังเร็วๆนี้แล้วล่ะ
พลัง